ใครที่กำลังดูแนวทาง สองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด ติดตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ กับ Tank300 นะครับ ล้อเดิม ยาง BFGoodrich เค โอ สาม นะครับ ตัวหนังสือสีขาวหรือจะดำก็ได้นะครับ แล้วแต่จะเลือกเลยนะครับ ก็ไปดูวิธีการประกอบของทางร้านก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปชมท้ายคลิปนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คันนี้จัดยางไปทั้งหมด ห้า เส้นนะครับ แล้วก็ทำการ turn ยางเก่านะครับ ทั้งหมดจะเป็นยาง BFGoodrich เค โอ สาม นะครับ แล้วก็ยางอะไหล่ก็เป็นเบอร์เดียวกันกับ สองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด นะ ใส่กับล้อเดิมติดรถได้เลยนะครับ แล้วก็รวมถึงยางอะไหล่ด้วยนะครับ ใส่ไปแล้ว fitment จะทำให้ล้อเนี่ยแน่นขึ้นเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะความสูงหรือด้านข้างนะครับ พอดีซุ้มเป๊ะๆสวยๆเลย ไม่ล้นแน่นอนนะครับกับล้อเดิม ใครที่มองหาแนวนี้อยู่นะครับ เอายางป้ายแดง ห้า เส้นมา turn ที่เป็นยาง Continental นะครับ เพิ่มเงินแค่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาท รวมใส่ถ่วงจบทุกอย่างแล้วนะครับ สวัสดีครับ